เด็กสงขลามาแล้วเว้ย
วันนี้มาดูวิธี การดูเเลก่อนการเก็บเกี่ยวนะครับ มันมีซ่องช่วง ดูเเลก่อนการเก็บเกี่ยวและหลังการเก็บเกี่ยว ทุกขั้นตอนสำคัญหมดเลยครับที่ทำให้ผลผลิต มีคุณภาพนะครับ อันนี้ผ่านจาก ขั้นตอนการปลูกการเตรียมดินซะแล้วนะครับ ประมาณ1 เดือนนะครับ อันนี้กาไม่ถึงเดือนนะครับ อันนี้ นี่เราก็ปลูก ไม่ต้องเป็นต้องจ่ายดินมากนะครับหล่อมยางซะแล้วก็เราปลูกยางไปกัน ปลูกค้าไปกันนะครับ ค้าอยู่ได้ถึง4 ปีครับ ว่างหลากจะถึง อยู่ได้ประมาณ1 เดือนกว่าๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ดินไหม เขาจะแตกกอมาเองครับ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องใช้ปุ๋ยครับ2-3 เดือนเราค่อยใช้ปุ๋ยนะครับ เราทำหญ้า ช่วงนี้จะไม่มีหญ้าก็นะครับ ช่วง2-3 เดือนจะมีหญ้าครับหญ้ามาขึ้นเต็มเลย ระยะการปลูกก็80 เซนถึงเมตรนะครับ ออกมาตามหาย นี่ผ่านจากเดือนนึงแล้วเราก็ไม่ใส่ปุ๋ยกันนะครับ ประมาณ2-3 เดือน เราก็ใส่ปุ๋ยนะครับ หลักเขาจริงนะครับ เราต้องดูแลเขาทุกระยะเลยนะครับ ทุกขั้นตอนเลย เขาก็ตอบผลผลิตให้เราดีนะครับ หมูกา นี่ตอน ประมาณ5-6 เดือนเราก็ไปเบงได้นะครับ เบง เนี่ยเบงได้ นี่เดี๋ยวมันถึงกันเราก็ขุดก่อนนี้ออก พอถ้าเราไม่เบงนะครับหัวมันจะรีบ หัวจะแฝบ หัวก็ไม่เย้ย ค่าที่ได้ไปก็ไม่มีน้ำหนักไม่มีคุณภาพ ตอนค่าเย้ยหัวก็ต้องเย้ยธรรมดาครับ แต่ช่วงแรกนี่หัวอาจจะไม่เย้ยนะครับ ผ่านไป1 ปีหัวเย้ยครับ ระยะ3 เดือนนะครับ ก็กำจัดวัตถุพืชก็คือต้นหญ้าหรือว่าทางหญ้าได้หญ้าบ้านเรานะครับ ต้นหญ้าได้หญ้าบ้านเรา ถึงจะใส่ปุ๋ยนะครับ รอบแรกก็ใส่ยูเรียก่อนครับ ใส่ปุ๋ย พรวนดิน บางคนก็ใส่ปุ๋ยก่อนนึงก็กลบดินนะครับ บางคนกลบดินก่อนนึงค่อยใส่ปุ๋ยแล้วแต่เลยนะครับเอาตามนัดเลย มีการบริหารจัดการเขาจะแตกหน่อมาไหมนะครับ ช่วงนี้เราจะไม่ยุ่งเลยเห็นไหม ยังแต่กลบดินนะครับ เลือกขุด พลิกดินเข้ามา พอ หลักระของมันนั้นหากินหลากพ้อยหลบๆนะครับ ศักยภาพของเขาแต่เราต้องพรวนดินเนี่ยเพราะอะไรพรวน ถ้าไม่พรวนหัวมาเย้ยนะครับกาบ้านเราต้องหัวเย้ย พอก็เบงโกใช่ไหมครับเนี่ยขึ้นเตกมาแล้ว แต่งมาแล้วถึงก็ กลบนะครับใช้ปุ๋ย ถึงแต่เราไม่พรวนไม่ไรกับ นอเนี่ยมันตันครับ มันไปหลบนอกข้างๆไม่ได้ แต่ว่าให้วัวหนึ่งโกหนึ่งไล่รูปอะไรอ่ะเนี่ยต้องพรวน แต่ถ้าปลูกติ่งปลูกฟางนะครับปลูกติ่งปลูกฟางไม่เต็งมันก็หัวเอียดกับผลผลิตลดหน่อยลง การใช้ปุ๋ยการให้น้ำช่วงนี้ก็ ช่วงปลูกนะครับบ้านผมก็ต้องปลูก ช่วงที่ว่าฤดูฝนมาก็คือช่วงสิงหากันยานะครับตุลาช่วงนี้ฝนมาเราก็ปลูกไม่ต้องป้าน้ำมาลด โอกาสลด 100% ครับเกือบ 100% นะครับ อย่างนี้เห็นไหมติดเกมเหมือนกัน ติดเกมเหมือนกัน นี่โอกาสเยอะช่วยนะครับ ยังนี่ยังตำยานะครับตำยา ตากยา บ้านเราครับ พรวน เมียนหัวไม่เติบกับ สำคัญกับสำคัญทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่การปลูก ระยะการปลูกใช่ไหมครับ ทำหญ้าไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ทำไม่เหนื่อยครับ ทำหน่อยได้หน่อยครับทำมากได้มาก ถ้าไม่ทำเลยไม่ได้สักบาทนะครับ เนี่ยเราแค่ ดึงวัชพืชออก คลุมไว้ที่โคน ลดกันถ้าแน่นๆก็คลุมไว้ที่โคนครับ คลุมไว้ที่โคน เนี่ยเขาจะย่อยสลายเองไง ไม่ต้องหาปุ๋ยได้ไหมเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ นี่เราตัวมาที่โคน คลุมหน้าดินด้วยกันลดความชื้นนะครับไม่ให้มันระเหยไป ถึงครับ มีถังเชื้อราพันธุ์ดีซึ่งมีชีวิต ก็มาช่วยกัน ย่อยสลายเนี่ยครับผลพลอยได้ก็พืชก็แข็งแรง สมบูรณ์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ